สวัสดีค่ะ ผู้รักสุขภาพทุกท่านนะคะ วันนี้อ้อยพันตรีหญิงสุรกิจดีสุคนนะคะ ในนามผู้อำนวยการศูนย์ใหญ่ไทยทำจังหวัดชุมพรนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทไทยทำอลิอันซ์ซึ่งนำโดยคุณเปิ้ลจารุณีแดนิสและเภสัชกรหญิงอริยาสาริกะภูตินะคะ ผู้ซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะนำนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ และผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มีคุณภาพให้คนไทยเราได้รับประทานกันนะคะ ถ้าหากเราจะเปรียบเทียบร่างกายของเรานี่นะคะ เปรียบเสมือนบ้านนะคะ มีอวัยวะหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากๆนะคะ และพวกเราก็ละเลยไม่ได้ด้วยนะคะ ก็คือสมองนะคะ เพราะสมองเนี่ยเปรียบเสมือนกล่องฟิวส์ของบ้านนะคะ ลองนึกภาพดูสิคะว่าถ้าเกิดกล่องฟิวส์เราขาดหรือเสียหายเนี่ยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา คงจะสับสนวุ่นวายกันใหญ่โตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ดูแลสมองเท่ากับ เป็นความผิดพลาดมากๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องขอบอกก่อนนะคะว่า น้ำมันปลาเนี่ยมีความสำคัญยิ่งนะคะในการที่จะพัฒนาสมองของเราตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุเลยนะคะ ด้วยน้ำมันปลาของบริษัทไทยทำเราเนี่ยมีหลายเวอร์ชั่น มีหลายซีรีส์มากๆนะคะ วันนี้อ้อยจะมาให้ความรู้กับทุกท่านนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มีอยู่ห้า ห้าซีรีส์ด้วยกันนะคะสำหรับตัวน้ำมันปลาเองนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของโรคแต่ละโรคหรือป้องกันภาวะต่างๆไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับ อาหารสมองที่สำคัญอย่างที่อ้อยบอกก็คือโอเมก้าทรีหรือน้ำมันปลาเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ ส่วนตัวที่จะเด่นในเรื่องของการพัฒนาการสมอง จอประสาทตาเรตินานี่นะคะ ต้องยกให้ ตัวที่เด่นในเรื่องของ ดี เอช เอ ถ้าในบริษัทไทยทำเรานี่จะชื่อว่า Fisher Fit ตัวนี้จะมี ดี เอช เอ สูงนะคะ เป็นน้ำมันปลาพันมิลลิกรัม แต่มี ดี เอช เอ สูงถึง สี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะ ส่วน อี พี เอ ก็จะมี สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม การที่จะเลือกรับประทานเนี่ย ตัวนี้จะเด่นในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์นะคะ สำหรับผู้ที่ชอบทานของทอดของมัน แล้วก็ ปรากฏว่าไปตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยมีภาวะของคอเลสเตอรอลสูงนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย เมื่อจัดคู่กับตัวคอล่า ซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยจะทุกทุกท่านที่เป็นสมาชิกจะดูข้างหลังหนังสือในวารสารได้นะคะ โทษนะคะ จะคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นคู่ที่ทางศูนย์ที่ชุมพรเนี่ยจะโดดเด่นมาก เนื่องจากมีการ วัดผลเป็นรูปธรรมได้เลยนะคะ สามารถวัดผลเลือดก่อนตรวจเท่าไหร่ ตัวเลขค่าปกติของคอเลสเตอรอลอยู่ที่ สองร้อย ใช่ไหมคะ ถ้าเกิน สองร้อย ไปนิดๆไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ ก็รับประทานครั้งละเม็ด คู่กับตัวคอล่าเป็นตัวคอเลสเตอรอลลดคอเลสเตอรอลนะคะ ถ้าเกิดเกิน สามร้อย ก็ต้อง สอง เม็ดต่อวันนะคะ อันนี้ ยังไงก็ถ้ามีผลเลือดก็โทรมาปรึกษากันได้ นะคะ เพราะว่าที่ให้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกรายนะคะ ไม่เกิน หนึ่ง เดือนก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ แต่ประมาณ สาม เดือนถ้าสามารถควบคุมอาหารได้ด้วยเนี่ย คุณแทบไม่ต้องทานยาเลยนะคะ เพราะว่าการทานยาลดไขมันจะมีผลข้างเคียงต่อตับ และยังไปลดโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่อยู่ในกระแสเลือดนะคะ ทำให้เราขาดโคเอนไซม์ คิว เท็น ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ ไม่คุ้มกันเลย เรามาคุมอาหารแล้วก็ใช้น้ำมันปลาสูตรนี้กันดีกว่านะคะ จะปลอดภัยกว่านะคะ ส่วนน้ำมันปลาที่ออกมาใหม่ล่าสุดเนี่ยชื่อว่า Fisher อี พี เอ นะคะ ตัวมันก็เหมือนน้ำมันปลาเหมือนกัน แต่จะเด่นในเรื่องของ อี พี เอ นะคะ ในน้ำมันปลานี่จะมี ดี เอช เอ นะคะ ซึ่งจะโดดเด่นในเรื่องของสมองหลอดเลือดอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับ อี พี เอ นี่จะเน้นในเรื่องของต้านการอักเสบ มีอะไรบ้างคะที่อักเสบในร่างกายเรา อาทิเช่นข้ออักเสบเรื้อรัง บางคนแบบอักเสบอยู่ตลอดเวลาเลยปวด ปวดก็คืออาการปวดทั้งหลายนะคะ ที่เกิดขึ้นในร่างกายเรานะคะ เอ่อ แม้กระทั่ง เอ่อ ข้ออักเสบรูมาตอยด์นะคะ แล้วก็ ถุงลมโป่งพอง หรือคนที่สูบบุหรี่เป็นเวลานานๆนะคะ มีภาวะเขาเรียก ซี โอ พี ดี หรือถุง ถุงลมโป่งพองเรื้อรังนะคะ อีกทั้งยังป้องกันมะเร็งเกี่ยวกับฮอร์โมนได้ด้วยนะคะ ใครที่ไม่อยากเป็นมะเร็งเต้านมสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ก็ทานน้ำมันปลาสูตรนี้ไว้นะคะ แล้วก็ เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือโรคของพวกผื่นแพ้นะคะ สะเก็ดเงินกลุ่มนี้ใช้ได้นะคะ หรือถ้าใครสงสัยว่าจะใช้สูตรไหนจริงๆก็เชิญมาสอบถาม เอ่อ ได้ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ห้า เก้า ที่ ที่อยู่ใน Facebook นะคะ สำหรับ เอ่อ น้ำมันปลาสำหรับผู้ใหญ่ก็มีสามสูตรด้วยกัน อีกสูตรหนึ่งจะเป็นน้ำมันปลาผสมแปะก๊วย ตัวนี้จะ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม จะเน้นในเรื่องของการป้องกัน คือยังไม่ป่วยเป็นโรคนะคะ แต่ถ้าป่วยเป็นโรคแล้ว ไขมันในเลือดสูงแล้ว หรือไขข้ออักเสบแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องการอักเสบก็ต้องใช้สองสูตรอย่างที่อ้อยบอกเมื่อกี้นะคะ ก็คือ Fisher อี พี เอ กับ Fisher Fit นะคะ แต่ถ้าใครขี้หลงขี้ลืมนะคะ ลืมแม้กระทั่งกุญแจรถวางไว้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย น่าจะใช้สูตรที่เป็นน้ำมันปลาผสมแปะก๊วยนะคะ ป้องกันอัลไซเมอร์ด้วย เกี่ยวกับความจำแล้วก็ เอ่อเรื่องของสมรรถนะทางเพศได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ไปเพิ่มการไหลเวียนเลือด อีกทั้งช่วยบำรุงไตได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ถูกมากขวด ห้าร้อย เองนะคะ งั้น มีพูดไปแล้วสาม สามแบบนะคะ สามเวอร์ชัน อีก อีกสองอย่างก็คือเป็นน้ำมันปลาสำหรับเด็ก อันนี้จะเน้นเรื่อง ดี เอช เอ อย่างที่บอกนะคะ ดี เอช เอ เน้นเรื่องของการพัฒนาการสมอง นะคะ ความจำ เอ่อ อารมณ์การรับรู้ เพราะฉะนั้นเด็กที่ทาน ฟิตโฟตี้ นี่นะคะ สูตรนี้นะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดมากๆนะคะ ที่ให้กับเด็กเนี่ยนะ ก็คือเรื่องของการคิดเลขอะค่ะ จะคิดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ ไม่การเรียนรู้จะเร็วขึ้น แล้วก็ สนใจการเรียนมากขึ้น อารมณ์ดีขึ้นด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะโทรมาขอบคุณที่ศูนย์บ่อยนะคะ สำหรับสูตรนี้ถูกมากๆด้วยนะคะ ราคาสมาชิกแค่ขวด สามร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งไม่ได้ไม่ได้เอาขวดมาโชว์นะที่นี่ชื่อว่า Fisher Plus ตัวนั้นจะเน้นในเรื่องของสมาธิเด็กนะคะ บำรุงสมองด้วย เพิ่มสมาธิด้วยนะคะ จะเป็นสอง สองประโยชน์ในตัวเดียวกันนะคะ ตอนนั้นก็ก็ยอดขายดีมากๆนะคะ สำหรับการดูแลในด้านของสมองเนี่ยอ้อยคิดว่ามีความสำคัญมากๆนะคะ คนเราถ้าเราละเลยการดูแลอวัยวะที่สำคัญ อวัยวะนี้แล้วนะคะ ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยค่ะ ถ้าเรามีปัญหาด้านสมองเนี่ยอ้อยคิดว่าไม่ต้องทำอะไรเลย บุคลิกภาพเอ่ยนะคะ ความจำ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอารมณ์เนี่ยเราจะเปลี่ยนไปจากคนเดิมมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทานปลา ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาหรือไม่สามารถทำอย่างสม่ำเสมอได้ น้ำมันปลาทั้งห้าแบบห้าซีรีส์ ก็ฝากไว้สำหรับคุณคุณคุณด้วยนะคะ ไว้ดูแลสุขภาพของครอบครัวนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ